วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ โอเค ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมไหมพร้อมที่จะเรียนไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เรามาเริ่มดูก่อนเลยดีกว่า จากครั้งที่แล้วใช่ไหมที่พวกเราอ่ะเรียนกันไปแล้วใช่ไหมก็คือเรื่องการหาผลบวกกับการหาผลลบใช่ไหมคะ ซึ่งการที่เราเรียนการหาผลบวกกับการหาผลลบเนี่ยเราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ก็อย่างเช่น ความสัมพันธ์ของการหาผลบวกนะคะ ถ้าสมมติคุณครูมีจำนวนสามจำนวน โดยจำนวนแรกก็คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง จำนวนที่สองก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า และจำนวนสุดท้ายก็คือ สองพันสาม เนี่ย สามจำนวนเนี่ยคุณครูจะสามารถเขียนความสัมพันธ์ของการบวกได้ก็คือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก สองพันสาม แล้วจะมีค่าเท่ากับก็คือ
แล้วถ้าลบกันก็ได้
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หรือ อีกตัวหนึ่งนะคะ สองพันสาม เนี่ยบวกกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหมือนกันค่ะ ส่วนความสัมพันธ์ของการลบนะคะ อ่า ถ้าคุณครูมีสามจำนวนเหมือนเดิมเลยตัวเลขเดิม คุณครูก็จะสามารถเขียนความสัมพันธ์ของ จำนวนลบก็คือของการลบได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลบกับ สองพันสาม ก็จะมีค่าก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมคะ หรืออีกความสัมพันธ์หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะมีค่า สองพันสาม นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการที่เราเรียนการหาผลบวกและก็การหาผลลบนั่นเอง เอ๊ะ ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณครูมี อ่า รูปแรกนะคะ จำนวน ประโยคสัญลักษณ์นี่ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก สองพันสาม เท่ากับเท่าใดใช่ไหมคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งโจทย์อีกข้อหนึ่งของคุณครูก็คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลบ สองพันสาม ก็จะเท่ากับเท่าใด เอ๊ะ ถ้าคุณครูต้องการหาสองข้อเนี้ย คุณครูจะต้องอย่างข้อแรกข้อนี้คุณครูจะต้องนำมาบวกกันใช่ไหมคะ คุณครูถึงจะได้ อ่า เท่ากับเท่าใดหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม คุณครูถึงจะได้ค่ามัน อ่า แล้วอย่างจุดสีขาวตรงนี้ คุณครูจะต้องนำสองจำนวนนี้มาลบกันก่อน แล้วคุณครูถึงจะได้ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วถ้าต่อไปคุณครูต้องการหาโจทย์ข้อนี้ล่ะ ก็คือ สอง ร้อยห้าสิบห้า บวก จำนวนจำนวนหนึ่งนะคะใช่ไหมแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ซึ่งจำนวนจำนวนหนึ่งที่เรานำมาบวกเนี่ยคุณครูจะขออนุญาตใช้คำว่าช่องสี่เหลี่ยมโอเคไหม
ค่ะ
การที่เราจะหาช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้เนี่ยเราจะหาได้อย่างไรนะ มีใครรู้ไหม
นะครับติด ชุดกระดาษ
เลย
เราจะหาได้โดยการที่เราอ่ะจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็ความสัมพันธ์ของการลบเมื่อกี้เลยมาเป็นตัวช่วยในการหา ซึ่ง อย่างเช่นแบบนี้คุณครูก็จะ วาดรูปจำนวนลงไปสามจำนวนแบบนี้เลยนี่คุณครูจะวาดรูปแล้วจากคุณครูวาดรูปสามจำนวนแบบนี้เนี่ยคุณครูก็จะได้ความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็การลบก็คือคุณครูจะสามารถหานี่ช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้ได้โดยที่ ช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้จะมีค่า เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ลบกับ จำนวนนี้ค่ะก็คือสองร้อยห้าสิบห้า หรือว่าอีกวิธีหนึ่งอ่ะเราอาจจะบางคนอาจจะไม่อยากเขียนจำนวนสามจำนวนนั้นใช่ไหมอาจจะไม่อยากวาดรูปวงกลม เราก็จะสามารถเขียนได้เหมือนกันก็คือ อ่าช่องสี่เหลี่ยมของเราก็จะมีค่าเท่ากับแล้วเราก็เขียน นี่ตรงนี้ลงไปเลยตัวเลขก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ลงไปแบบนี้ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะย้ายนี่ย้ายสองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้าตอนแรกอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะนักเรียนแล้วเครื่องหมายเป็นบวกพอเรา ย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือจากเครื่องหมายบวกก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบเราก็เลยจะได้ลบ สองร้อยห้าสิบห้า หรือเราจะสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ลบสองร้อยห้าสิบห้าเท่ากับเท่าใดหรือว่าเท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นั่นเอง จากนั้นเราพอเราได้แล้วเรารู้วิธีการหา ช่องสี่เหลี่ยมของเราแล้ว เราก็จะมาเริ่มหากันโดยที่คุณครูก็จะนำตัวเลขอะไรตั้งคะตรงนี้ หนึ่งพันเท่าไหร่นะนี่ ไหนทุกคนช่วยตอบหน่อยตรงนี้คือตัวเลขอะไรนะ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบหกครูก็จะเขียนหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกตั้ง แล้วก็ลบกับ นี่สองร้อยห้าสิบห้าจำนวนนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบห้า พวกเรามาช่วยคุณครูลบโอเคไหมคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มลบกันหก
ห้า ไป
ลบห้า
หกลบ ห้า
ลบเหลือเท่าไหร่คะเท่ากับหนึ่งเก่งมากค่ะต่อไปหลักสิบแล้วเก้าลบกับห้าล่ะคะเท่ากับเท่าไหร่นะ
เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง
เก้าลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ
ตอบ
สี่
เหลือสี่เก่งมากค่ะแล้วต่อ
สี่
เสียงมันนี้คือค่า
ไปหลักร้อย หกลบสอง หกลบสองเหลือ
ลบสองเหลือเท่าไหร่
สี่ค่ะ
เหลือสี่เก่งมากค่ะ แล้วสุดท้ายแล้ว หนึ่งลบกับตรงนี้ไม่มีก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ หนึ่งลบศูนย์เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบหรือยังคะว่าช่อง
หนึ่งค่ะ
ต้อง
สี่เหลี่ยมของเราช่องนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
แบบนี้
แล้วนั้นหนูตอบผิดครูไม่
ได้แล้วก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน
หนูงงเป็นไร
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนก็คือ
เนี่ยหน่วยที่เก้า active ตัวเอง
ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ แล้วก็ตรงนี้เขียนเหมือนเดิมก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกลบสองร้อยห้าสิบห้า
แล้วก็ตั้งบวกดูว่า
หรือว่า
สองร้อยห้าสิบห้าบวกกับอันนี้
หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบหก
จะได้
ลบสองร้อยห้าสิบห้า
ยอดนี้
แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นคำตอบที่เวลาเราจะเขียนนะคะ เราก็จะเขียนดังนั้น เราก็จะลอกโจทย์ของเรามาเหมือนเดิมจากโจทย์ที่เขาถามก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า
ห้าบวกหนึ่งสี่
บวกตรงนี้ของเราเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราหาได้แล้วก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ต่อไปเรามาช่วยคุณครูคิดอีกสักข้อแล้วกัน อีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาก็บอกว่า จงหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์
นี้เท่าไหร่
อ่าซึ่งเขาให้โจทย์มาก็คือ
ลบแล้วเหลือเท่านี้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ลบกับ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วจะมีค่าเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เอ๊ะ เราจะทำได้อย่างไรนะ
ตัวนี้
เราก็จะได้ว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่ง ลบแปด
เท่ากับ จะได้ว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของเราจะเท่ากับเท่าไหร่คะ
ร้อย ร้อย สี่แปด
นี่ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะตรงนี้
บวกกับ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า
ตรงนี้ก็คือเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกกับ นี่บวกกับจำนวนจำนวนนี้ก็คือแปด
ครับ ตอบดัง
แปด
ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ๆเปลี่ยน
เจ็ดสิบเก้า
ปัญหา
เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นนี่พวกเรามาช่วยคุณครูหากัน ครูก็จะเขียน สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตั้ง แล้วก็บวกกับ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ เรามาเริ่มต้นบวกกัน หลักหน่วยของเราก็คือ แปด บวกกับ เก้า ได้เท่าไหร่คะ แปด บวก เก้า ได้เท่าไหร่นะ
สิบ เจ็ด
สิบ สิบเจ็ด เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียน เลขเจ็ดลงไปในหลักหน่วย แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักสิบแบบนี้ ต่อไปเราบวกหลักสิบค่ะ สี่บวกกับเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ
ตั้งที่ตั้งนิ้วให้ Google
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดบวกกับตัวทดหนึ่งก็จะเป็นสิบ
ที่สอง
สิบสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนสองลงไปในหลักสิบแล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักร้อย ต่อไปเราจะบวกหลักร้อยกัน หลักร้อยของเราก็คือหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดได้เท่าไหร่คะ
ได้เก้า
ได้เก้าบวกกับตัวทดหนึ่งก็จะเป็น
แต่ตั้งแต่ตั้ง ตั้งนี้ก็รู้ตัวเองไม่รู้
เป็นสิบใช่ไหมคะ
สิบค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนศูนย์ไว้ที่หลักร้อย
เออ
แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักพัน
ไหม
ต่อไปเราบวกหลักพัน
ไม่เข้าใจ
สองบวกศูนย์ นี่แล้วก็จะได้มีค่าเป็นสองใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับตัวทดหนึ่งก็จะเป็น
สาม
สาม เพราะฉะนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของเราก็จะมีค่าก็คือ สามพันยี่สิบเจ็ด
สามพันยี่สิบเจ็ด
อ่าใช่ไหม แล้วก็เราก็เขียนเหมือนเดิม สามพันยี่สิบเจ็ดเท่ากับ
สองพันยี่สิบ
ตรงนี้ก็ลอกมาเหมือนเดิมก็คือสองพัน
เก้า ลบด้วยแปดเจ็ดเก้า
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวก
จะได้เท่านี้
แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ดังนั้นดังนั้นของเราก็คือการที่เราเขียนโจทย์ของเราเหมือนเดิม โจทย์ของเราเริ่มต้นก็คือช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งสี่เหลี่ยมเราได้ก็คือ สามพัน
ถ้า บวกกันจริงก็บวกกันธรรมดา
ยี่สิบเจ็ด
นะ
อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นลบกับ
แต่ตรงนี้
แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า
อย่างมันคือ
ก็จะเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แบบนี้นั่นเองค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปหลักการที่ ถ้าเราต้องการหาตัวไม่ทราบค่าของ อ่าตัวไม่ทราบค่าเมื่อมันอยู่ในประโยคสัญลักษณ์ของการบวกแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ของการลบเนี่ย เราอ่ะจะสามารถทำได้ก็คือ เราจะต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็การลบนะคะ ในการหาตัวไม่ทราบค่าตัวนั้นค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบห้า กัน โอเค ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบห้า หรือยังคะ
แล้วค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเค เปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า แล้วเรามาดูแบบฝึกหัดของเรากันค่ะ ข้อที่หนึ่งใหญ่เขาบอกว่าหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์
อืมนี่เป็นตัว
ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ในข้อที่หนึ่งที่เขาให้มาก็คือ
อะไรบวกกับตัวนี้
จำนวนจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะบวกกับ
บวกกับอะไรได้เท่ากับเท่านี้
แปดพันสิบสองแล้วมีค่าเท่ากับ
เจ้าจะต้องเอาเนี่ยตั้ง
เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า
ลบ
อ่าข้อที่สองของเราก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บวกกับตัวเลขตัวเลขหนึ่งใช่ไหมคะ
อะไร
แล้วเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเราก็จะเขียนได้ว่าจะได้ก็คือ
กัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบสาม
ตั้ง ลบด้วย
ตั้งแล้วทำอะไรคะ ลบด้วย
ลบต่อต่อ
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ตัวเลขก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
สี่ สาม
แล้วก็เท่ากับ ตัวที่เราไม่ทราบค่า
หก
ซึ่งเราจะใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลบกัน ซึ่งเราจะลบได้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตั้ง แล้วลบกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม อ่า เรามาลบกัน สามลบสามเหลือเท่าไหร่คะ
จอหน้าจอ เราตั้งหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามลบสามเหลือเท่าไหร่ สามลบสามเหลือเท่าไหร่ตอบ
ศูนย์
เหลือ
ครับ
สามลบสามเหลือศูนย์
ศูนย์เก่งมากค่ะ แล้วต่อไปหลักสิบ แล้วสองลบเจ็ดล่ะคะ เหลือเท่าไหร่คะ
สองลบ
สองลบเจ็ด
ลบไม่ได้
ไม่
ลบ
ต้อง
จ้า
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระจายมาในหลักร้อย
ขยายไปทางนี้
ซึ่งก็จะกลายเป็น สิบสอง สิบสองลบเจ็ดเหลือ
เหลือเท่าไหร่สิบสองสิบสองอยู่ในใจ
อะไรเนี่ย
เจ็ดก็เจ็ดอยู่ในใจเจ็ดแปด
เหลือเท่าไหร่ครับ
ถูกแล้ว
เหลือห้าค่ะ
เหลือห้า เก่งมากค่ะ
เหลือห้าค่ะ
อ่า แล้วตรงหลักร้อยเรากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ ซึ่งศูนย์ลบสี่ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะไปกระจายในหลักพันมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ซึ่งกระจายมาเสร็จแล้วเราก็จะมีค่าเป็นสิบ แล้วสิบลบสี่ล่ะคะ
สิบลบสี่เท่าไหร่
เหลือหก
หกค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบเราก็จะลอกลงมาตรงนี้บรรทัดต่อไปตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะลอกลงมาเลยเหมือนเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามลบ
หนึ่งสองสาม
สี่ร้อยเจ็ดสิบสามเท่ากับเท่าใดซึ่งเท่ากับเท่าใดที่เราหาได้เมื่อกี้คือเท่าไหร่นะหกร้อยเท่าไหร่คะ
หก หกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
ยี่สิบสามแล้วก็ลบตัวนี้
ต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปดังนั้นดังนั้นก็คือการที่เราเขียนโจทย์ที่เขาถามตรงนี้
จะได้เท่ากับเท่านี้
นั่นเองก็คือเราก็ลอกลงไป
อ่าดังนั้น
สี่ร้อยเจ็ด
สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
สิบสามบวกกับ อ่าตรงนี้ใช่ไหมตัวเลขที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือหกร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยสาม
ยี่สิบ
เข้าใจไหมเออ งั้นที่คำตอบก็คือ
สุดท้ายนะคะคำตอบก็คือคำตอบที่เราหาได้ก็คือหกร้อยห้าสิบนั่นเองค่ะ
จำนวน หกร้อยห้าสิบ
ข้อที่สามของเรา
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
ตัวไม่ทราบค่าตัวหนึ่งใช่ไหมคะบวกกับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองแล้วจะมีค่าเท่ากับ
อ่า
สองพันแปดร้อยยี่สิบหก
ฉะนั้น
ดังนั้นเราก็จะเขียนยังไงคะ
เราสองพันแปดร้อยยี่สิบหก
เราต้องเขียนอะไรตั้งคะ
สอง
สองพันแปดร้อยยี่สิบหกตั้ง
สองพัน ลบด้วย
แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง
เก่งมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง แล้วก็จะเท่ากับเท่าใด
เท่ากับ
เรามาตั้งลบกันค่ะ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ลบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง หกลบสองได้เท่าไหร่คะ
สองเท่าไหร่
หกลบสองได้ได้
สี่
ได้สี่เก่งมากค่ะต่อไปหลักสิบของเราแล้วแปดลบกับ
สี่ค่ะ
สองลบกับแปดล่ะคะลบได้ไหม
เก้า
ได้หกครับ
อ่ะ ลบไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปกระจายมา
ไม่ได้เหรอใช่
พอกระจายมาเสร็จแล้วเราก็จะเหลือสิบเท่าไหร่คะเป็นสิบสองแล้วตอนนี้สิบสองลบกับแปดลบได้หรือยังคะ
แปดอยู่ในใจเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ได้แล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ
สี่
ได้สี่เก่งมากค่ะ แล้วต่อไป
ตั้งลบอยู่
รวมเป็น
ก็ไม่รู้ด้วยพี่เจ้า
เจ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่คะ
ห้า
เหลือ เหลือเท่าไหร่นะเจ็ดลบสาม
หก
เจ็ดลบกับสามเหลือเท่าไหร่นะ
หก
เหลือสี่ค่ะ
เจ็ดลบสามเหลือสี่ แล้วสุดท้ายแล้วหลักพัน สองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือหนึ่งค่ะ
เหลือหนึ่งเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ของเราก็คือ นี่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เราจะตอบเราก็ต้องเขียนลอกโจทย์ตรงนี้ของเราไป
หนึ่ง พันสี่ร้อยสี่สิบสี่
สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ลบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะที่เราหาได้ หนึ่งพันเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ดังนั้นก็คือการลอกโจทย์ ก็ได้ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
เอา เรื่องมา สอง
บวกกับ
อาบีมาแล้วก็เท่ากับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง
สอง
แล้วก็เท่ากับ สองพัน แปดร้อยยี่สิบหก
หกอ่ะแล้วก็เขียนคำตอบลง
เราก็เขียนคำตอบของเราลงไปก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
สี่
ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ของเราก็คือจำนวนจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ บวกกับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง แล้วจะมีค่าเท่ากับก็คือ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
ที่เก้าตั้งเลย ห้าสามเก้าเจ็ด
เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่าจะได้เท่าไหร่ตั้งคะ สี่หมื่นเท่าไหร่ตั้งนะ
พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่ะลบด้วย
ตั้ง แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่คะ
ที่สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง
ลบด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบสอง ก็จะเท่ากับ เท่าไรใช่ไหมคะ ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งลบกัน สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้ง แล้วก็ลบกับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง
อ่ะ เขียนตรงนี้สิเก้าเขียนก่อน
เอามาดู
เห็นไหมบอกให้โต๊ะเก้าอี้นั่งดีๆไม่เอา
เจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่คะ
ลบสองเหลืออะไรพี่ก้ามีเจ็ดลบสองเหลือ
ห้า
เหลือห้า เก่งมากค่ะ ต่อไป
เขียน คำตอบ
หลักสิบของเราเก้าลบสี่ล่ะคะ
เหลืออะไร
เหลือห้าค่ะ
เหลือห้า เก่งมากค่ะ แล้วต่อไปหลักร้อยของเรา สามลบหก ลบได้ไหมคะ
ไม่ได้
ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระจายหลักพันออกมา ซึ่งกระจายแล้วเราก็จะได้ค่าก็คือ
กลายเป็นสิบสามที่หกอยู่ในใจ
สิบสามลบหก เหลือ
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ตอบ teacher
เจ็ดค่ะ
เหลือเจ็ด แล้วตรงนี้หลักพันของเราก็เหลือสี่ใช่ไหม
อะไรนะ
หน้าหมูบอกคุณยาคุณ
สี่ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
สี่ลบหนึ่งเท่าไหร่
สาม
เหลือสามเก่งมากค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย เอ่อสุดท้ายแล้วสี่ลบสองเหลือ
เท่าไหร่
สองค่ะ
เหลือสองเก่งมาก
แล้วก็ไปเขียน
ดังนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนลงไปบรรทัดต่อมา
เขียนให้หน่อยที่ไม่มีพื้นที่
ก็ลอกก่อนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดตั้ง ลบกับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่เราทำได้ สองหมื่นเท่าไหร่คะ
สามพัน
สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าค่ะ
สามพันหก
เก่งมากค่ะสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นนะคะเราก็จะเขียนโจทย์ลงไปก็คือช่องสี่เหลี่ยมที่เราหาได้ก็คือสาม สองหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บวกกับ
เขียนไม่
สองหมื่น
สองหมื่นพันหกร้อยสี่สิบสอง
หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบสอง เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ตรงบรรทัดคำตอบเราก็จะเขียนคำตอบที่เราหาได้ลงไปก็คือ สองหมื่น
หมื่นสามพัน
สามพันเจ็ด
ร้อยห้าสิบห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบห้านั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเอง แล้วก็ส่งเข้าไปใน กลุ่มนะคะ ก็คือส่งไปทางหน้าเลย แล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจอีกรอบนึง แล้วคุณครูก็จะส่งกลับเข้าไปในกลุ่มโอเคไหมคะ
ค่ะ